สวัสดีครับ พบกันยามเย็นอีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ขอสปอนเซอร์ไปนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีจากธรรมชาติดีนะครับ ได้ส่งกาแฟมาให้ เอ้ยเป็นกาแฟตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น Pre-order ด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้เป็นกาแฟ ลาโบลาเวไฟโรบัสต้านะครับ ตัวนี้จะเป็น taste note เป็นช็อกโกแลตนะ มีวานิลา แล้วก็ถั่ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อันนี้เป็นซองซิปด้วยนะ เมื่อกี้ได้ทำการแกะให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้จะเป็นนะ ลาโบลาเวไฟโรบัสต้านะครับ เป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะ ดูจากเมล็ดสีนะครับ สวยงามนะ ตัวนี้นะครับจะไม่มีรสขมและความเปรี้ยวนะครับ แต่ taste note หลักๆเนี่ยจะเป็นทางด้านช็อกโกแลตวานิลา แล้วก็ออก peanut เป็นถั่วเล็กๆนะครับผม อันนี้ผมได้ทำการ ตักไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการมาปั่นกันนะครับผมด้วยตัวของอีเกียนะตัวนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ โอเคได้เดี๋ยวเรามาบดกัน โอเคนะครับ ดีมากเลยเป็นซองซิปด้วยนะ อันนี้จะเป็น Pre-order นะครับ จากธรรมชาติดีนะ ที่ส่งมาให้นะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมอืมค่อนข้างหอมเลยแหละนะโอ้ยิ่งได้บดใหม่ๆด้วยนะหืมสุดยอด นี่นี่นี่หอมมากนะครับ จากธรรมชาติดีนะ ที่ส่งมาให้นะครับผมโอเค หลังจากปั่นได้ที่แล้วนะครับ กาแฟตัวนี้นะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากธรรมชาติดีนะครับ เป็นกาแฟลาโบลาเวนะครับ and Fine Robusta นะ taste note ที่บอกข้างต้นเลย taste note แรกเลยจะมีกลิ่นช็อกโกแลตนะครับ กลิ่นที่สองเลย taste note ที่สองตามมาจะเป็นวานิลานะ และอันสุดท้ายปิดด้วยถั่วนะครับผม ใครที่ไม่ชอบนะครับที่กาแฟเปรี้ยวๆนะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะครับ จะไม่มีความเปรี้ยวนะ มีความกลมกล่อมหอมละมุนมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมใช้ AeroPress ในการชงนะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่ผมได้ทำการ warm นะครับ แล้วก็ทำการล้างกระดาษเรียบร้อยแล้วนะ โอเค อืมกลิ่นหอมมาก ดูดีดูน้ำสีดิ สวยมากนะครับ เครื่องบดเป็นเครื่องบดจากตัวของอีเกียนะ เป็นระบบมือหมุนธรรมดานะครับ ดูดิ หอมเลย อยากให้คุณผู้ชมนะครับ ได้กลิ่นตรงนี้มากนะ เดี๋ยวเรามากดกาแฟกัน มาเรามาทำการกดกาแฟกันนะครับผม กาแฟจากธรรมชาติดี ตัวนี้เป็น Pre-order ด้วยนะ ส่งมาพิเศษนะครับ เป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้ อืออยากให้ได้กลิ่นมากเลยกลิ่นหอม มา เดี๋ยวเรามาดูกัน อยากให้กลิ่นเข้ากล้องมาก <laughs> หอมนะครับ อือ เยี่ยมเลย รสชาติเยี่ยมเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากร้านธรรมชาติดีนะครับผม เยี่ยมเลยแหละ